สวัสดีครับ ตอนนี้ผู้ชมก็อยู่กับเกม Tennis ไททันนะครับ วันนี้จะไป cast อย่างรวดเร็วครับ โอ้โห โอ้ย cast อย่างรวดเร็วครับ แม่ผม โอ้โหอุตส่าห์ใจดีมากเลยอุตส่าห์วันนี้ แม่ผมเปิดคอมมาเนี่ยผมสุดยอดเลย โอ้โห เอาเวลาที่ดีๆนี่มา cast เกมกันครับ วันนี้มาตี Tennis กัน เกมสั้นๆครับสองเกมเอง เกมสั้นๆครับ นี่นะตีอย่างรวดเร็ว เอา เอาอีก โอ้ เบื่อเบื่อเบื่อ อยากเห็นคน cast เกมดี cast เกมดัง ต้องตั้งใจทำ เอาโดนปุ่มออก เอา เฮ้ย รีบจบให้ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ว่า นานเกิน เฮ้ย ไปตรงปุ่มเฮ้ย yes ได้แล้ว เย้ ได้แล้ว ได้แล้ว โอเค โอเค ใจเย็น yes อ่าฮะ สกอร์สามสิบเท่า ตีสองเกมครับ จะจบอย่างรวดเร็วครับ แล้วก็ลองนึกภาพตอนผมตัดต่อคลิปอย่างรวดเร็วครับ ต้องรีบตัดต่อคลิปก็รีบลง YouTube โอเค มา วันนี้ที่นึกได้ cast เกมเนี่ยผมได้มีเพื่อนผม โอ้โห แฟนคลับ โอ้โห อยากขอ เอ้า ขอ cast ได้ดู โอ้ย โอ้โห โอ้ no no ไม่ ไม่ เย่ฟุตบอล happy เย่ yes นัก Tennis ที่ดีต้องบุกหน้าเน็ต หรือเปล่า yes บอกแล้วอยากเห็นคน cast เกมดี คน cast เกมดัง ต้องตั้งใจทำ นี่นะ นี่จบอย่างรวดเร็วหน่อย โอ้ย หน้าจอเอียง เอามาโอ้ย เดี๋ยวตั้งใหม่ โอเค โอเค นะครับ ก็เห็นนะครับว่าจบแล้วครับ คน cast เกมดี คน cast เกมดังต้องตั้งใจทำ เอาครับ ไปครับ บาย